อืม
ถ้ามึง left นะ
ถ้าเกิดตานี้แพ้อีกกูจะลบคลิปนี้อีกเลย
F to turn lantern Q แค่ Los Angeles เลยเฮีย
อืม ลอสแองเจลิสเลย ตาที่แล้วแม่งนิวยอร์ก
Speedrun speedrun Dream Dream เปิดเพลง Dream ด้วยฮะ เนี่ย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 เพลงเขียแล้ว speedrun แบบ Dream เฮีย รอแป๊บนึงหนึ่ง สองสามสี่ห้าเปิดได้เอาเวน
ยัง เอาดีนะกูยังงงๆอยู่กับไอ้อันนี้อยู่เหมือนเดิมนะเว้ย
เออเปิดได้
มันคือยังไงวะ
อ๋อมันต้องรอมันต้องรอมันต้องรอ
แบบกลเหมือนกลไกด้านในทำงานอะไรประมาณนั้น
รอแป๊บหนึ่ง ออกแก๊ก
มีบูบี้แท็บไหม
ไม่มีบูบี้แท็บ
เออ
ไม่มีไม่มี
มันสุ่มอ่ะ เออแต่ยังไงเราก็ต้องระวังเว้ย
มึงด้านล่างกูด้านบน Dream Dream เนี่ย Dream Speed Run
กู เอาล่างเว้ย โหน้ำดำเนี่ย
นี่ไหน
ขึ้นมาแล้วเว้ย
เฮียกูเปิดเพลง Dream Speed Run แล้วก็เล่นเกมนี้ไป ยังได้อารมณ์สัตว์เลย
รอเก็บดีกว่าเผื่อมีคนตาย
สองคือ สองคือเจ็ดห้า
โอเคสองคือเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้านะ อันนี้ยี่ห้า ยี่ห้าเจ็ดห้า
ยี่ห้าเจ็ดห้ายี่ห้าเจ็ดห้า เอาสักคนน่ะ
สักคนอ่ะ
ให้ขึ้น นั่น
เออดีมากสีเลือดให้พวกเรา
ยี่ห้าเจ็ดห้ายี่ห้าเจ็ดห้ายี่ห้าเจ็ดห้า
สี่อะไรวะ สี่ร้อยหนึ่ง
ยี่ห้าเจ็ดห้าร้อย ยี่ห้าเจ็ดห้าร้อยยี่ห้าเจ็ดห้าร้อยยี่ห้าเจ็ดห้าร้อย
ตีไม่ได้เหรออ๋อยัง
ยี่ห้าเจ็ดห้าร้อย ยี่ห้า เจ็ดห้าร้อยซีนี่คืออะไรวะ
อันแน่ ยาก่อนอ๋อ อ่ะอ่ะให้ยาก็ได้คนดีคนดีเอายาไป
ยี่ห้าเจ็ดห้าร้อย
เอาไว้จำ
ร้อยสองอันเหรอ
ซีก็ร้อย ร้อยร้อย ร้อยสอง ยี่ห้า
โอเค
ได้แล้วโอเคไป
มันเลือดยังไม่เต็มนี่ใช่ป่ะมันเดี๋ยวเดี๋ยวกู drop ยาให้มันให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวค่อย drop ให้มันแล้วกัน
เมื่อ ขึ้นแบบย้ายมัน บูบี้แท็บ ยึก
ไม่งไม่เก็บว่ะ
ยึก เออได้ละ กู อะไรเซลฟิชก่อนเนี่ยเอายาก่อน
อัดยังวะ
ห้องนี้กูเกลียดที่สุดไอ้เหี้ย
โอเคอัดแล้ว
เพราะกูจะโดนแทร็ปเป็นประจำไอ้เหี้ย
อืม
กูเต็มแล้ว เดี๋ยวกูไปขายกุญแจแล้วกูไปเอาคันโยกอีก ส่วนมึงก็ไปหยิบเอ power cell นะเอาไปใส่ถ้าไอ้สองตัวนั้นไม่แย่งไปก่อนนะ
แต่ว่าเออ คือว่าไอ้ขวดยานั่น เฮียกูไม่รู้กันว่าจะตายไหม
อ๋อเดี๋ยวมันก็มีคนเดินผ่านหยิบเอาเองแหละ
เออให้มันไปแล้วกันให้มันนำเว้ยกูเชื่อมั่นเว้ยว่ามันทำได้เว้ย นั่น นั่นตายเลย แค่รายการเสียสละของ
อ่ะตายเลย
แม่งตายแล้วแม่งโดนสองอันเว้ย
มันตา
เออมันตายเว้ย
ยเหรอ
มันตาย
ตายแล้วดูดูดิ
ลงไปใส่ power cell กัน
เนี่ย Dream Speed Run เพลงอย่างเข้าเลยที่กูฟังตอนนี้ มึงไปรอห้องท่อก่อนเลยเดี๋ยวกูไปติดคันโยกแบบ เอกเอก
อ่ะอะไรอะไร
โหลเอก
อะไรอะไร เออ
ไปรอห้องท่อเลยไปรอห้องท่อ
เฮ้ยยานี้มันไม่เก็บแล้ววะ
กูเปิดประตูละห้องท่อ
อ๋อโอเคกูจำได้กู drop ยาให้แม่งแล้วแม่งก็ไม่เอาไง ไม่เป็นไรถือว่ากูเก็บเลยแล้วกัน
บูบี้แท็บ
ใช่มันเปลี่ยนจากตรง เนี้ยไปไว้ตรงนั้น
แล้วก็เวียดนามวอร์แท็บเอ๊ะดอแท็บ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคนวิ่งมา
<laughs> นี่
หน้าแม่งบิดเบี้ยวใช่
วิ่งมาเฉยเลย three two one go
เฮ้ยแม่งถอยไปอ่ะ
บอกมัน
ช่างแม่งพี่ไม่ทันแล้ว
นี่เหรอ ก็มันรอดนะขอให้แม่งรอดเนี่ย
คิดมันรอดไหมล่ะ
มันกำลังไปได้สวย
เอ้ยมึงโดนอ่ะ
กูโดนเจ็บ ไม่เป็นไรกูมียา
เอ้ย ดูก่อนว่าตรงไหนไปอีกโอเคเห็นละรอนี้ไปก่อน แม่งตายเดี๋ยวเราสองคนอีกแล้ว
ตาย ไอ้นั่นตาย
อีกแล้วเหรอ
ตายตายง่ายจังวะเพื่อน
เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวกูจะไปปรับอันเนี้ย
<laughs>
โอ้กูเจ็บ
ปรับมันไหนอีกวะเฮีย มึงได้ยัง
เอ่อ
ของกูน่าจะได้แล้วมั้ง
กำลังดูอยู่ว่า มันอันนี้ต้องปรับหรือเปล่าโอ้กูเจ็บไปแล้วตานี้อาจจะไม่รู้ดิ กูรู้เหมือนกันว่ากูโดนได้ไง
งงเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยวงจรกูงงอยู่
เออวงจรกูก็งง
กูคิดอยู่เนี่ย
ดูอยู่อ่ะ เอ๊ะ มันต้องตรงไหนอีกวะ
อ๋อกูเจอละ กูไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ เปลี่ยนสิ เออ
เออได้แล้ว
เออได้สักที
เกือบตาย รอให้มัน reset ก่อน
เออ
โอเค
โอเค
ห้องนี้เป็นห้องที่กูเฉยๆแล้วปัจจุบัน มึงเลือดเหลือเท่าไหร่อ๋อโอเคเดี๋ยวกูขอเก็บยานะ
แปดสิบเยอะอยู่
กูเหลือสี่สิบ
เอ้ย มึงแดกยายังไง
เออกินไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็โดนไปแล้วรอบหนึ่ง
มึงได้ดรอปยาอะไรมั้ย เอ้ยเอกลองอะไร อย่างหนึ่งหยิบยาพร้อมกันไหม
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยยาโต๊ะเนี่ย
โอเค สามสองหนึ่ง ได้ปะ
ไม่ทันเนี่ยต่อไหมต่อไหมเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ไม่ใช่ยาเหรอเอาอีก
อยู่นี่ สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
อ่ะ
เอา
<laughs> กูไม่ได้กด
เอาไป
สาม สองหนึ่ง ได้ปะ
ไม่ทันเนี่ยกูไม่ทัน
งั้นกูขอกินเลยแล้วกัน
อีกทีนึง เออกินเลย
เอ้ยเออโอเค
เปิดคันโยกเดินผ่านลวดหนามหน้าโง่ แต่กูก็ต้อง
ในชีวิตจริงนี่คือเราคลานแบบคลานเลยอันนี้แม่งเดินเลย
ไปหยิบ power cell
เข้าห้องจนชำนาญละ
เกมนี้มันน่าจะมีคลานได้นะ
อืม ต้องไม่ประมาทไว้ครับ กูแม่งประมาทไปแล้ว
เที่ยว world record ที่โคตรเร็วเลย
เออ
รอดมาได้ไง world record Frost Trap นี่มันโดนเสียเลือดเท่าไหร่วะ
อ๋อเดี๋ยวนะกูโดนได้ไงวะ
โดน
แม่ง hitbox ฮัลโหล hitbox
เพราะมันมีห้องนึงที่มันมียาอยู่ห้องนู่นเลย
เออ ถ้าเกิดมึงไปเอามาได้ก็ฝากเก็บไว้กูหน่อยแล้วกัน
เออเออ
แม่งเหี้ย
เลือดเหลือเท่าไหร่ มึงอะ
สามสิบ
เยอะน้อย
เราต้องชนะด้วยที่แบบไม่ไม่ซื้อ เอออะไรวะไอ ไอพาสของแม่งอะ
ตู้เซฟ
เออ ตู้เซฟอะ
ไปอีกห้องหนึ่งเลย
กูเชื่อว่าเกมนี้ที่มันทำให้ยากๆเพื่อมันจะได้ซื้อเว้ย ไอตู้เซฟเนี่ยกูเชื่อเลยเว้ยมันจะได้เงินเว้ย แต่กูจะชนะโดยที่ไม่ซื้อเว้ย คอยดูไว้นะผู้สร้าง
ตู้เซฟมันมียาเท่าไหร่สามอันเลยเหรอ
อืมในตู้เซฟมันจะมียาอยู่สามอันมั้ง
ฟอสเอ้ย เออ ไป Dream Speed Run ตรงนี้
ฟักโดนกับดักฟอสตาย โอ้ แต่ว่าอะไร ดูจากมุมนี้แล้วแบบ
เชี่ยแหลก
โอ้
เมื่อกี้แหลกไอ้เหี้ยเหมือนเกือบตาย
อืม <laughs> มึงเลือดแปดสิบใช่ไหม
อุ้ย ได้เฉย ขึ้นเออ เอาขาแบบโอเค
กูแอบสงสัยอยู่ถ้าเราโยนของใส่กับดักนี่มันจะอย่างนั้นเปล่าวะ เอามันตกตรงนี้เฉย ไม่น่าจะได้
ใช่เห็นฟอร์แท็บ นึกถึงเรนโบว์เลยอะแบบเรนโบว์อันที่จริงแม่งโดนแม่งคนตายด้วยซ้ำไหม แบบขาแม่งหักแล้วอะมึง มึงจะเอาแรงที่ไหนไปยิงเขาไอ้เหี้ย
อืม
อันนี้ยา
ไหนอยู่ไหนวะอ๋อ
สาม
อ้าว
เอาไปสาม ใช่ไหมดอกไม้ดอกไม้กูอยากลองอยากลองเดี๋ยววะ
<laughs> อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ สาม
สาม
สอง
งับเลย
หนึ่ง
ไม่เห็นไม่ได้อะ
ได้ แล้วก็กินเลยแล้วกัน
ยังกินเลย
ห้าสิบละ
เพิ่มห้าสิบ ไม่ไม่
จริงตอนนี้เลือดกู
เลือดมึงเหลือห้าสิบดิ
ตอนนี้เลือดกูควรจะควรจะแปดสิบได้แล้วเว้ย
เออ
ถ้าไม่โดนไอ้เชือกบ้านั่น
กูปรับนี่มันจะมีอะไรแก้อ๋อไม่ได้
กระโดดเข้าไปในโครงนี้เลยเว้ยไอ้ในไอ้ตู้เนี่ย
ใส่ดีวะเออไม่ใส่ไม่ได้วะเออได้
กระโดดเข้าไปเลยเว้ย
ไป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  มาถึงห้อง final เลยฮะ ดีนะเฮ้ยแม่งกำแพงแม่งไม่ เอาไอ้เหี้ยเลขแบบ x กำลังสองบวก y แบบสมมาตรเลย
โอ้จบเลย
เหี้ย ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ยมึงอะ
อยู่อยู่อยู่
ฮะ เงียบเงียบคิดดูไม่เอาโจทย์สมมาตรมาคิดไอ้เหี้ย
ต้องตั้งใจเรียนแล้วเว้ย
นี่มาเอาโจทย์สมมาตร x กำลังสองบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูตั้งเครื่องคิดเลขรอเลยเว้ย
y ไปเปิดห้องเลย
เดี๋ยวตั้งเครื่องคิดเลขรอเลยเว้ย กูเอาจริงนะกูต้องฝึกแบบขึ้นคลิกเร็วแล้วอะฝึกแบบจริงจังแล้วเว้ย แป๊บนึงนะ ขอตั้ง
โอเคกูจำไว้ว่าถ้าได้ศูนย์กูต้องปรับให้แม่งกลับไปแบบ reset ใหม่
อืม
มันจะ drop ตรงกลางใช่ไหม
ใคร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 จะใครจะเดินบนมึงเดินบนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวกูคำนวณเอาก็ได้
เออโอเค
จริงๆช่วยช่วยกันคำนวณอ่ะช่วยกันคำนวณไว้
เออเดี๋ยวกู เออเออช่วยกันสามสองหนึ่ง go จดมายัง
เอ้ยจริงด้วยมันจะมันมันจะมาเกิดตรงนี้นี่หว่ามันจะมาเกิดตรงนี้มาเอากู
โหล ครับ
ลืมไปเลย
สามห้าสามห้าสามแปดสามแปด
สามแปดลบลบสามเจ็ดก็เหลือหนึ่งเว้ยหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งคือหนึ่ง
แค่นี้หนึ่งหนึ่งคือหนึ่ง
เขาเดินหนีเลยเดินหนีเลย
สามคือ fuck เฮียมันทศนิยม
ฮะมีทศนิยมด้วยเหรอวะ
สี่หารยี่สิบห้าหก หก
หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ดเว้ย
หก สามเจ็ดสามคือเจ็ดสามคือเจ็ดมึง
สิบเอ็ดลบสามเหลือแปดเว้ย
มึงมึงเขียนไปเขียนสามสามคือเจ็ดสามคือเจ็ด
แปด แล้วสามคือเจ็ดเหรอโอเค
เออเออ
หนึ่งสอง เอ้ยกูพิมพ์พิกูพิมพ์เกินแกเป็นแปดเว้ย
สี่สามสิบสองสิบสองสิบสอง สิบเอ็ด สองสิบเอ็ด สี่คือหนึ่งสี่คือหนึ่ง
แปด หกเว้ยอันที่สองคือหกเว้ย อันที่สองคือหกอันที่สองคือหก อันนี้ยังไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขเลยนะเว้ย สมองล้วนๆตอนนี้
โอเคโอเค เหลือแต่ห้ากับหกห้ากับหกสาม
ห้า
สามคูณสามเก้าสิครับ
เก้าเว้ยเก้าเว้ยสามคูณสามคือเก้า แล้วอันอันละอัน
เยี่ยวี ไอ วี ไอ อยู่ไหน หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เอ้าอะไรวะเอ้า
ได้แล้วได้แล้วแล้วได้แล้ว
เฮ้ยมันหายแล้ว let's go
let's go เฮ้ยระวังนะ
let's go
มันมันจะมีอะไรเปล่าวะเออเออเก็บเลย let's go
golden key จบแล้
yes เฮ้ยอัดไปนะเดี๋ยวกูดูคลิปเอ้ยโอเคอัดอยู่
ว let's go กว่าจะจบ
ไอ้เหี้ย ใช่ป่าวะมันมันอันนี้คือจบแล้วใช่ไหม yes
จบแล้ว
เออ
ไม่ใช่มันมาตายฟอสแท็บด้านหน้าด้วย
เอาว่ะจบเกมนี้
เฮียกูโคตรเกลียดข้อนั้นเลยเฮียข้ออะไรข้อ
ปิด
ข้อสี่อ่ะเอ๊ะข้อสี่วะไม่เอาทศนิยมมาเฮียแบบ
ถูกต้อง
ยี่สิบห้าหารสี่อ่ะมันได้
อู้เกือบติดเฮ้ยเกือบเกือบโดนกระดักฟอสเมื่อกี้กูโดนเกือบโดนกระดักฟอส
เฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เลขมั่วๆแบบ หกจุดสองห้าแล้วก็บวกศูนย์จุดเจ็ดห้า
ได้ใส่ได้ใช่ไหม ไปไปพร้อมนะ
โอเคสาม
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สวยจบ
yes จบสักที
ก็อาจจะจบไป
เอ
เล่นมากี่วันวะ
อ จะใช้เวลา สามวันเว้ย หรือไม่ไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่เนี่ยน่าจะสามอ่ะ อ่าจบสักที ในที่สุดเล่นจบแล้ว yes อ่ะแล้วเดี๋ยว อัพคลิปลง YouTube เลยแล้วกันเนี่ย เออถ้าเกิด ใครอยากรู้ว่าตอนจบเป็นไงก็ดูคลิปนี้เว้ย หวังว่าจะมีคนดูนะ